สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบอม เอช พี Automax กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเช่นเคยนะครับกับรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มาทำที่ เอช พี Automax เป็นจำนวนมากนะครับ นั่นคือ Mitsubishi Mirage นะครับผมนะครับแก้ปัญหาติดซุ้มนะครับโช้คเดิมนิ่มยวบย้วยไม่เกาะถนนนะครับขับแล้วไม่มั่นใจนะครับ วันนี้จัดเป็นเจ้าตัว Silver Neo Max วัน นะครับผมโช้คระบบ โมโนทูบ นะครับสูงต่ำสไลด์กระบอกได้ปรับค่าแข็งอ่อนได้ถึง สามสิบ ระดับนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นโช้คตรงรุ่นนะครับ Mitsubishi Mirage นะครับผมนะครับเพิ่มความหนึบความกระชับนะครับผมแก้ปัญหาติดซุ้มแล้วใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงนะครับผมนะครับต้องบอกเลยว่านะครับ Mirage นะครับมีข้อเสียนะครับนั่นคือจะเจอปัญหาโช้คเดิมมันค่อนข้างนิ่มยวบแล้วก็ย้วยนะครับจะทำให้รู้สึกว่ามันติดซุ้มนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดเลยนั่นคือรู้สึกว่าช่วงล่างนะครับ ไม่กระชับไม่แน่นนะครับขับแล้วรู้สึกรถมันร่อนนะครับต้องบอกเลยว่า Silver Neo Max วัน นะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับคนที่ชอบ feeling หนึบๆกระชับกระชับนะครับแล้วก็แก้ปัญหาอาการติดซุ้มได้แน่นอนนะครับพร้อมกับ สามารถปรับแข็งอ่อนเพื่อเลือกหา feeling ของตัวเองได้ถึง สามสิบ ระดับนะครับในส่วนของขั้นตอนการติดตั้งปรับเซตเราติดตั้งปรับเซตด้วยช่างผู้มีความชำนาญนะครับผมตามสูตรของทางร้าน เอช พี Automax ของเรานะครับต้องบอกเลยว่า Mitsubishi Mirage และ Attrage นะครับเราทำไปเป็นจำนวนหลายร้อยคันนะครับผมสำหรับท่านที่มองหานะครับผมอยากจบเนียนๆแบบนี้นะครับผม โช้คสตรัทตรงรุ่นนะครับผมแก้ปัญหาโช้คเดิมนิ่มยวบย้วย แก้ปัญหาติดซุ้มนะครับบอกเลยว่าจบแน่นอนนะครับกับเจ้า Silver Neo Max วัน ที่เป็นโช้คสตรัทตรงรุ่นนะครับผมใน Mitsubishi Mirage ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับผมต้องบอกเลยว่าท่านใดที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับผมกัดฟันนิดนึงนะครับผมจัดโช้คตรงรุ่นแบบนี้ไป สามารถแก้ปัญหาได้แน่นอนแล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงนะครับผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดโช้คตัดนะครับเป็นตัวโช้คตัดแบบสไลด์กระบอกได้นะครับข้อดีของโช้คสไลด์กระบอกคือปรับสูงต่ำโดยที่ไม่เสียค่า K สปริงนะครับผมทั้งหน้าและหลังนะครับผมปรับแข็งอ่อนได้ถึง สามสิบ ระดับนะครับตัวโช้คประกันยาวถึง สอง ปีเต็มอะไหล่ service มีครบทุกชิ้นนะครับผม นะครับหลังจากการติดตั้งปรับเซตนะครับร้าน เอช พี ใหม่ของเรานะครับผมมีเครื่องตั้งศูนย์ไว้บริการลูกค้าที่ร้านเลยนะครับหนึ่งลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าช่างติดตั้งช่างเซตช่างตั้งศูนย์เป็นช่างชุดเดียวกันเวลาเกิดปัญหาลูกค้าสามารถกลับมาหาเราแก้ปัญหาที่เราได้ที่เดียวนะครับไม่ต้องวิ่งไปหลายที่นะครับสองนะครับ นะครับลูกค้าลดความเสี่ยงกับการที่เราลูกค้าไปตั้งศูนย์ด้านนอกสามนะครับหรือว่าลูกค้าอาจจะเสียเวลาไปหาที่ตั้งศูนย์เองนะครับเครื่องตั้งศูนย์ของเราเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานนะครับตัวเซ็นเซอร์จับล้อนะครับเลือกเป็นแบบจับยางนะครับเพื่อช่วยลดความเสียหายที่จะเกิดกับล้อแม็กของคุณลูกค้านะครับผมในส่วนของช่างตั้งศูนย์ของเราก็เป็นช่างที่มีประสบการณ์ตรงมากกว่าสิบปีนะครับผม มาที่เราติดตั้งปรับเซตพร้อมตั้งศูนย์ให้จบในที่เดียวแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าจบงานให้ท่านได้เนียนๆแน่นอนนะครับผมหลังจากการติดตั้งปรับเซตตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วก็ออกไป test รถส่งรถให้ลูกค้าได้นะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถเดิมๆเลยนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับล้อเดิมเลยนะครับผมแต่อยากได้ช่วงล่างที่มีความ firm ความกระชับความหนึบความแน่นเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ลดอาการกินซุ้มนะครับผมบอกเลยว่าจบเนียนแน่นอนนะครับหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปแล้วนะครับลูกค้าบอกเลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับที่มา เอช พี Automax ของเรานะครับจบและใช้งานได้จริงแบบนี้ที่ เอช พี Automax นะครับสำหรับ Mitsubishi Mirage และ Attrage นะครับท่านใดที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับผมบอกเลยว่าว่านะครับผมเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับมันมีการแก้ปัญหานะครับ ที่ปลายเหตุหลายๆปัญหาที่แก้กันมานะครับแล้วก็สุดท้ายก็มาทำที่ เอช พี Automax ของเราแล้วก็ถอดไอ้ที่แก้ปัญหามาเยอะพอสมควรนะครับเช่นการลองลูกยางรีเทนการลองลูกยางการกระแทกที่แกนโช้คให้มันหนาขึ้นนะครับต้องบอกเลยว่าเวลาลองลูกยางการกระแทกมาหนาๆนะครับโช้คมันทำงานไม่เต็มที่นะครับมันยังยุบไม่ได้นะครับก็ทำให้รู้สึกว่ารถมันแข็งกระด้างมากๆนะครับนะครับแล้วก็เกิดอันตรายด้วยนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นโช้คตัดตรงรุ่นเลยนะครับไม่มีการตัดต่อดัดแปลงใดทั้งสิ้นพร้อมมีประกันให้ยาวๆถึงสองปีเต็มนะครับมีปัญหาเราเปลี่ยนใหม่ทันทีไม่มีซ่อมนะครับแถมหลังจากหมดประกันไปแล้วอะไหล่ service มีครบทุกชิ้นใช้กันยาวๆเลยนะครับผมท่านใดที่ใช้ Honda อ่าใช้ Mitsubishi Mirage Attrage นะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทาง ไลน์ ไอ ดี แฟนเพจ Facebook Heaven Max เบอร์โทรนะครับหรือทางช่อง YouTube ของเราได้เลยหรือนะครับ search ที่ช่อง YouTube ของ H P Max แล้วพิมพ์ว่า Mitsubishi Mirage Attrage นะครับจะเจอผลงานของเราที่เรารีวิวไว้นะครับการันตีได้เลยว่าจบเนียนแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ